อัปเดตฝนฟ้าอากาศภาคอีสานวันที่ 8 มิถุนายน 2567 ลักษณะอากาศทั่วไป ร่องมรสุมพาดผ่านตอนบน ของภาคเหนือ เข้าสู่หย่อมความกดอากาศต่ำบริเวณชายฝั่งประเทศเวียดนามตอนบน ประกอบกับมรสุมตะวันตกเฉียงใต้ที่พัดปกคลุมประเทศไทยตอนบน มีกำลังปานกลาง ลักษณะเช่นนี้ทำให้ประเทศไทยมีฝนฟ้าคะนองบางแห่งภาคตะวันออกเฉียงเหนือมีฝนตกหนักบางแห่ง เตือนผู้ที่อยู่ในพื้นที่เสี่ยงภัยบริเวณภาฝอภาคตะวันออกเฉียงเหนือ ระวังอันตรายจากฝนตกหนัก และฝนที่ตกสะสมซึ่งอาจทำให้เกิดน้ำท่วมฉับพลัน และน้ำป่าไหลหลากในพื้นที่ลาดเชิงเขาใกล้ทางน้ำไหลผ่าน และพื้นที่ลุ่มต่ำ ฝนฟ้าภาคอีสาน ภาคอีสานจะมีฝนฟ้าคะนอง60%ของพื้นที่มีฝนตกหนักบางแห่ง บริเวณจังหวัดเลยหนองคายบึงกาฬอุดรธานีสกลนคร นครพนมมุกดาหารยโสธรอำนาจเจริญอุบลราชธานี อุณหภูมิต่ำสุด 25-27 องศาเซลเซียส อุณหภูมิสูงสุด 34-37 องศาเซลเซียส ขอบคุณที่รับชม สวัสดีค่ะ